หมานอยู่ครับหมานอยู่ ว้าหมานอยู่ครับ
สวัสดีครับพบกับช่องพรานตั้มบ้านนา Channel ครับ วันนี้พรานตั้มจะพา
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์
ทำเหยื่อ
ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดักปลาไหลกันครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า เหยื่อของเราวันนี้จะเป็นอะไรครับ ไปดูครับ
ครับเหยื่อที่ดักปลาไหลของเราวันนี้ครับเดี๋ยวกินด้วยปลาครับลอยละตกมาได้ครับนี่ ปลาตะเพียนครับปลาอะไรก็ได้ครับปลาเป็น ตะเพียนปลานิลปลาช่อนใบก็ได้ครับนี่ครับ เราจะเอาไปต้มครับ ซับ ซับเป็นเป็นชิ้นหน่อยๆก่อนแล้วเราจะค่อยเอาไปต้มครับ เพื่อที่จะไปใส่ ใส่โลไอ แนวดักปลาไหลครับใส่เขาเรียกอะไรล่ะ จู้ครับจู้ดักปลาไหล ครับเดี๋ยวเราจะไปดักกันครับ ปลาอะไรก็ได้เลยครับเราจะ ซับนี่รอยเราไปตกมาได้ ซับซับซับแล้วเราก็ไปต้มครับต้มให้มันสุกครับ จริงๆแล้วปลาไหลมันไม่ได้ชอบกินของเน่าหรอกครับมันชอบกินของคาวครับ เราจะไปต้มให้มันสุกครับ ต้มให้มันสุกแล้วเราจะ ไปใส่จู้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปต้มกันครับซับก่อนครับไปครับ นี่ครับซับเป็นชิ้นเล็กๆครับมันจะได้ต้ม สุกเร็วๆครับ นี่ครับ มีหลายก็ต้องใช้ปลาหลายจักหน่อยครับอันนี้ผมมีสิบหลังครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสิบหลัง เหยื่อสูตรนี้ปลาจะเข้าไหมครับ นี่ซับปลาอะไรก็ได้นะครับซับแล้วก็มา ต้มครับต้มให้มันสุก ครับเดี๋ยวเราไปต้มกันครับ ต้มครับเพิ่มความหอมจักหน่อยครับ ปลาครับ สูตรไหนก็ได้ครับเพิ่มความหอมจักหน่อยครับ นี่ครับ ทีนี้มันจะหอม เลยครับต้มให้มันสุกครับ นะครับเดือดแล้วครับ เริ่มสุกแล้วครับทีนี้เราจะ ปิดแก๊สครับให้มันเย็น มันเย็นครับ ปิดแก๊สเอาน้ำออกแล้วเราจะให้มันเย็น เย็นแล้วทีนี้เราก็ จะเอาไปดักกันตอนเย็นๆครับ เนี่ยปิดแก๊สครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดักครับ เนี่ยจะดูครับว่าดักแบบไหนครับ นะครับปรุงออกครับรอมันเย็นครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดักปลาไหลกันครับนี่ครับจูครับ สิบหลังครับสองสี่หกแปดสิบหลังครับมีเหยื่อแล้วครับ ปลาต้มครับ นี่ครับ สิบหลังเราดูว่าสิบหลังจะได้จักตัวครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดักกันคลองข้างบ้านครับไปครับ
ครับถึงคลองแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะดักคลองนี่ครับ ดูว่าจะมีตัวไหมครับ นี่ครับคลองนี่ครับเราไปดักกันเลยครับ นี่ครับเราจะแหวกช่อง พออีจูลงได้ครับ ไปครับเราไปแหวกช่องเลยครับ นี่ครับเราแหวกช่องนะครับพอจูลงได้ครับ ที่นี่เราจะดักครับ นี่ครับเราวางลงไปแล้วเราเอาเหยื่อใส่ไปใน ในรูมันครับนี่ครับ นี่ครับเหยื่อครับใส่ไปเลยครับ โอ้มันจะตก ตกข้างนอกนะครับ นี่ครับ ใส่ไปครับ นี่ครับไปครับเดี๋ยวเราไปดักกันต่อครับ ครับดักเสร็จแล้วก็ยาปกๆไว้ครับ นี่ครับ ปกๆไว้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักดังต่อไปครับ ว่าทางในนี่ครับ ไปครับ นะครับตอนนี้เราก็ ดักเสร็จแล้วครับเนี่ยเราตักได้ตะพานครับ สิบหลังครับ ดักตำปลายาครับ ได้ตะพานสิบหลังครับ ฝั่งนุ่นฝั่งนุ่นหกฝั่งนี้สี่ครับ แล้วเราจะมารอดูว่า ปลาจะเข้าไม่เข้าครับ ตอนเช้าครับเช้าเราจะมาดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันเข้าปั๊บเราก็จะดักขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฝั่งนู้นครับหมายมากครับ หมายเยอะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเช้าครับว่าจะเข้าไม่เข้าครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูปลาไหลกันครับดูแต่เช้าเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เหยื่อปลาซับที่เราใส่ไว้เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานตอนเย็นว่ามันจะเข้าไหมครับไปครับไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังเหล็กกันเลย มันจะเข้าไหม หลังแรกหลังแรก มาดูหลังแรกครับ หลังแรกไม่เข้าครับ แรกไม่เข้า ดูหลังสองครับ หลังสองก็ไม่เข้าครับ
ดูรังสามครับ ดักซ้ำบนเดิมมันนี่ฟัง รังสามว่าไม่เข้าครับ นี่รังที่สี่ครับ รังที่สี่มีแต่ปูครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูรังที่ห้าครับ มีตัวไหมครับ ดูกันครับ โอ้มีอยู่ครับตัวหนึ่งครับ ตัวงามเลยครับนี่ ใสสวยเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวครับ รังต่อไปจะมีไหมครับไปครับ นะครับรังต่อไปครับเรามาดูครับว่าจะเข้าไม่เข้า ดูกันเลยครับ เหยื่อปลาต้มครับเนี่ย จากตัวครับมีไหม โอ้มีครับสองตัวสองตัว สองตัวคือเก่าครับ หมานอยู่ครับหมานอยู่ ครับเดี๋ยวเราไปดูรังต่อไปกันเลยครับ นี่ครับกระดักไว้ครับ ดูครับว่าจะเข้าไหมครับ โอ้เขาอยู่ครับเขาอยู่จากตัวนี่ สองตัวครับสองตัวหมานอยู่ครับหมานอยู่หมานอยู่เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ ดูครบสิบหลังแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า สิบหลังจะได้ปลาไหลกี่ตัวครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดู จูหกสิบหลังว่าจะได้ปลากี่ตัวครับปลาไหลครับ มาดูกันเลยครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวครับ นี่ตัวหนึ่งครับ สองตัวครับ โอ้นี่สองตัวครับนี่ อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มามีตัวหนึ่งครับ ตัวงามครับ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวสวยเลยครับ ตัวใหญ่ หมดแล้วครับ นับดูครับสิบลังได้จากตัว สอง สี่ หกเจ็ดตัวครับนี่ครับเจ็ดตัวงามๆนี่ครับ ตัวกำลังพอนั่นนี่ ครับ หมานครับสิบหลังเหยื่อปลาต้มครับ ปลาต้มสุกครับ ลองดูครับเหยื่อสูตรนี่ใช้ได้ผลครับ ว่าเขาครับตัวนี้สิบหลังเจ็ดตัว
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพรานตั้มบ้านนา Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพรานตั้มจะพาเอาลันไปดัก
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
แล้วเราจะดูครับว่าลันกับไอ้จู้ อันไหนมันจะเข้าดีกว่ากันครับ คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ในก็ฝาก ด้วยครับ ขอบคุณครับ